สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel นะคะ วันนี้ก็มีเหรียญโปรยทานลายน่ารักน่ารักค่ะมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเดิมค่ะ วิธีทำก็ง่ายนะคะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ ไม่เปลืองริบบิ้นด้วยนะคะ อุปกรณ์ก็มีกรรไกรค่ะ แหนบตังเหรียญนะคะ ริบบิ้นค่ะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ ตาละคังค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้ค่ะ เพื่อง่ายต่อการสอดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ริบบิ้นด้านใดด้านหนึ่งนะคะ พับลงมาค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ ริบบิ้นนะคะ เราใช้ทั้งหมด สี่ เส้นค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองของเส้นที่หนึ่งไว้ค่ะ เส้นที่สามของเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าช่องด้านบนนะคะของเส้นที่หนึ่ง ในช่องของเส้นที่สี่นะคะ เราก็จะดึงเส้นที่สามนี้ขึ้นมานะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วนำเหรียญมาวางค่ะ ทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยการ พับเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ คือเส้นสั้นค่ะ พับวนไปนะคะ ตามเข็มนาฬิกาค่ะ จนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ ที่อยู่ด้านบนค่ะ ซ้ายมือ ให้สอดเข้ามาบนช่องด้านขวานะคะ ทำการล็อกเหรียญค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดเก็บชายริบบิ้นนะคะ ทั้งสี่เส้น ทำไปช้าๆนะคะ ไม่เข้าใจตรงจุดไหนของวิดีโอนะคะ กดจุด stop แล้วเข้าไปทวนดูใหม่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ เริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาค่ะ ลักษณะนี้เลยค่ะ สอดในช่องด้านข้างนะคะ ของฐาน ทำทั้งสี่ด้านให้เหมือนกันค่ะ สอดครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาดึงให้กระชับค่ะ เอาแค่พอกระชับนะคะ ไม่ต้องให้ถึงแน่นแบบ ริบบิ้นยับอะค่ะ เราเอาแค่พอกระชับ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ โค้งปลายริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ม้วนเข้ามาค่ะ หนึ่งรอบ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สอดชายริบบิ้นนะคะ ลงตรงนี้เลยค่ะ ใต้ฐานเนาะ ชายริบบิ้นก็จะมาโผล่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ ทำเหมือนเดิมกับเส้นแรกนะคะ เส้นต่อไป โค้งกลับเข้ามาหนึ่งรอบค่ะ สอดใต้ฐานเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองที่ผ่านมานะคะ เส้นที่สี่ค่ะ โค้งไปด้านหลัง โค้งเข้ามาด้านหน้า และม้วนหนึ่งรอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ในรอบต่อไป หยิบเส้นที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนะคะ ขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปใต้กลีบนี้นะคะ สอดเข้าไปใต้กรวยนี้ค่ะ กรวยที่เราทำรอบแรก เห็นไหมคะ ชายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ เราจะใช้กรวยนะคะ ดึงออกมาค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราดึงปลายริบบิ้นเข้ามาค่ะ ให้ระดับได้พอดีกับฐานนะคะ ริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ระดับให้ได้พอดีกับฐาน เส้นที่สองค่ะ สอดเข้าไปใต้กรวยค่ะ ริบบิ้นก็จะโผล่ที่เดิมค่ะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ดึงขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นที่เราดึงเข้าไปค่ะ ให้เสมอกับ ฐานค่ะ เส้นต่อไปค่ะ โผล่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในในขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ โค้งปลายริบบิ้นมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วเราทำการสอดนะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างค่ะ ใต้กลวยนี้นะคะ สอดเข้าใต้กลวยนี้ค่ะ เราก็จะจัดกลีบดอกไปด้วยนะคะ ให้ดูสวยงามค่ะ ต่อไปเส้นนี้ค่ะ สอดชายริบบิ้นนะคะ เข้าใต้ฐานนี้ค่ะ ใต้กลีบนี้นะคะ ใต้กลีบนี้ค่ะ ชายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ปลายริบบิ้น ดึงเฉียงไปแบบนี้นะคะ โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาค่ะ สอดเข้าที่ใต้กลีบนี้เหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ต่อไปเส้นสุดท้ายค่ะ โค้งกลับโค้งกลับเข้ามาอย่างนี้นะคะ สอดเข้าที่ใต้กลีบดอกนี้เหมือนเดิม เราจะจัดกลีบดอกให้ดูสวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ สอดเก็บชายริบบิ้นค่ะ เพื่อนๆทุกคนไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาในการทำผลงานครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าจามีผลงานใหม่ๆรอคอยเพื่อนๆอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะ คลิปหน้าเราจะมีลายไหนๆลายไหนเข้ามาฝากให้เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ